สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC แฟนเพจเดียวพิมลราชทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนำเหรียญ รุ่นแรกนะฮะน้ำเต้าหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับจัดสร้างปี 2507 นะฮะเขาจะมีด้วยกัน 2 แบบคือหลังพระพุทธโสธรกับหลังยันเล็กนะฮะก็คือว่านำมาให้เพื่อนๆศึกษาร่วมกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้นะครับผมนำเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับในหมู่นักเล่นนักสะสมนะครับจะเรียกว่าเหรียญน้ำเต้านะฮะจะมีด้วยกัน2แบบหลักๆนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันเล็กนะฮะ แล้วอีกแบบหนึ่งจะเป็นหลังพระพุทธโสธรนะฮะส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ นะฮะจะมีทั้งหมดนะฮะ1เนื้อเงิน2เนื้ออัปปาก้า3เนื้อทองแดงกระไหลทองและเนื้อทองแดงธรรมดานะครับแล้วก็4นะฮะจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลักการพิจารณาไม่ยากนะฮะเดี๋ยวเราไปร่วมศึกษาพร้อมกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆพยายามจดจำนะครับในเรื่องของลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อนะครับเพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับ ลักษณะลายเส้นส่วนลึกนะฮะบริเวณเม็ดตานะครับจะมีความคมชัดลึกมากๆนะครับ ตำหนิจุดแรกนะฮะเพื่อนๆสังเกตบริเวณที่ผมวงไว้ตรงนี้นะฮะจะเป็นช่วงบริเวณปลายคางของหลวงพ่อนะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นขนแมวคมๆนะฮะในทุกเหรียญจะต้องมีเส้นตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาสังเกตในลายเส้นส่วนลึกของตัวเหรียญด้านหน้ากันนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้ในข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังยันเล็กนะฮะหรือหลังพระพุทธโสธรนะครับ บล็อกหน้าคือบล็อกเดียวกันดังนั้นตำหนินะฮะที่ใช้เป็นหลักการในการพิจารณานะฮะด้านหน้าจะต้องเป็นตำหนินะฮะเดียวกันเพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณที่ผมขีดแล้ววงไว้ตรงนี้นะฮะจุดแรกเลยนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ในพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นสายฝนหรือเส้นขนแมววิ่งพาดผ่านนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับในร่องตรงนี้นะฮะก็จะมีเส้นขนแมวนะครับวิ่งพาดลงมาในทิศทางเดียวกันนะฮะจุดที่ผมวงนะฮะและขีดไว้ตรงนี้นะฮะจุดนี้จัดเป็นจุดตายจ่ายตังค์ที่สำคัญมากๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะ บริเวณที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะฮะ จะมีลักษณะเป็นเส้นขนแมวคมๆนะครับในทุกเหรียญจะต้องมีนะฮะ2ตำแหน่งนี้ที่ผมแนะนำนะครับเป็นจุดตายจ่ายตังค์ด้านหน้าเหรียญนะครับ ทีนี้นะครับผมจะขอพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดบล็อกหลังยันเล็กก่อนนะครับเพื่อนๆครับตำหนินะฮะจุดแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ บริเวณที่ผมวงไว้ตรงนี้นะฮะสังเกตดีๆนะฮะจะมีลักษณะเป็นปลายยันที่แตกออกมา2แฉกนะครับแบบนี้นะฮะตรงนี้สำคัญมากนะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะฮะผมจะขึ้นภาพให้เห็นนะฮะจะมีเส้นฝนขนแมวนะครับวิ่งนะครับลักษณะเป็น90 องศานะฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะฮะที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะฮะ ตำแหน่งที่3นะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะในวงนะฮะที่ผมวงไว้และขีดไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตไหมฮะจะมีเส้นขนแมวคมๆนะฮะ วิ่งเฉียงลงมานะฮะมีลักษณะคล้ายๆเป็นตัว L นะครับที่อยู่ในวงกลมตรงนี้นะฮะ3ตำแหน่งนี้นะฮะจะเป็นจุดตายจ่ายตังค์นะฮะสำหรับเหรียญ หลังยันเล็กนะฮะต่อมานะครับเรามาสังเกตในเรื่องของรายละเอียดนะฮะพิมพ์หลังพระพุทธโสธรนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะฮะว่าบริเวณที่ผมขีดแล้ววงไว้ตรงนี้นะจะเป็นลักษณะคล้ายๆเส้นคอของพระพุทธโสธรนะครับสองเส้นนี้นะฮะจะต้องมีความคมนะฮะมีมิติลึกๆมากๆเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆสังเกตนะฮะอีกจุดหนึ่งที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีลักษณะเป็นเนื้อ คล้ายๆพิมพ์ บล็อกแตกนะฮะเป็นเนื้อเกินๆนะฮะสำหรับเหรียญไหนที่มีลักษณะเป็นเนื้อเกินๆนะฮะบล็อกแตกแบบนี้จะทำให้พิจารณาง่ายมากๆนะฮะ เม็ดพระศกนะฮะเด้งๆนะฮะ ส่วนช่วงคิ้วนะฮะของพระพุทธโสธรจะมีความลึกนะฮะ ริมฝีปากและจมูกนะฮะตรงนี้เพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นๆเลยนะฮะทีนี้นะครับเรามาดูตำแหน่งที่2นะฮะในเหรียญหลังพระพุทธโสธรนะครับบริเวณคำว่าลาภผลภูลทวีนะฮะผมจะขีดไว้ให้เพื่อนๆดูนะฮะเป็นเส้นขนแมวนะฮะวิ่งเฉียงๆคมๆนะฮะพาดผ่านนะฮะตรงนี้นะฮะจัดเป็นจุดสำคัญมากๆนะฮะสำหรับการพิจารณานะฮะเหรียญน้ำเต้าหลังพระพุทธโสธรนะฮะ เพื่อนๆต้องจดจำนะฮะในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับในเรื่องของตัวหนังสือเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าจะตั้ง 90 องศากับพื้นผิวเหรียญนะฮะคือตัวหนังสือจะเด้งเป็นแท่งเลยนะครับซึ่งของปลอมลอกเลียนแบบที่ถอดออกไปนะฮะ ลักษณะลายเส้นตรงนี้นะฮะจะดูตื้นๆเบลอๆนะฮะจะไม่มีความคมชัดแบบพระแท้นะครับ ต่อมานะครับเรามาสังเกตในเรื่องของรูเจาะของตัวเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็น เหรียญหลังพระพุทธโสธรหรือเหรียญหลังยันเล็กนะครับรูเจาะจะมีลักษณะนะฮะที่คล้ายๆกันนะฮะคือสว่านเจาะตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะเวลาเจาะรูนะฮะเขาจะปิ้นทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะฮะ ความปิ้นของตัวรูเจาะเนี่ยจะต้องมีความเป็นธรรมชาติและคมตานะฮะ เพื่อนๆสังเกตนะฮะว่าขนาดรูเจาะจะมีความเท่ากันเลยนะฮะคือใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ซึ่งเกิดมาจากสว่านที่เจาะเหรียญเนี่ยเป็นสว่านตัวเดียวกันแน่นอนครับ ทีนี้นะครับเรามาสังเกตในเรื่องของภาพรวมนะฮะทั้งด้านหน้าเหรียญและด้านหลังเหรียญกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หลังพิมพ์ยันเล็กหลังพิมพ์พระพุทธโสธรนะครับถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่านะฮะจะเห็นเลยนะครับว่าลายเส้นลายยันนะฮะจะเด้งดูดตานะครับคือตั้งเป็นแท่ง90องศากับพื้นผิวเหรียญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆมีเหรียญรุ่นแรกน้ำเต้าหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงผมยินดีรับเช่านะสตาร์เริ่มต้นในที่หลักหมื่นนะฮะสามารถส่งมานำเสนอทางช่องทางที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมรับชมวิดีโอนี้นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเดียวพิมลราช FC และกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย